สวัสดีตอนเช้านะฮะทุกคน โอ้โห ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับ ตอนนี้นะฮะก็คืออยู่ข้างหน้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงเช้าเห็นจะได้นะฮะ ก็ออกมาถ่ายคลิปก่อนที่แดดมันจะร้อนนะทุกคน <laughs> ออกมาถ่ายคลิปก่อนที่แบบแดดจะแผดเผานะฮะ ก็มาอัปเดตสวนนะครับ วันนี้น้องๆเขาก็มาทำงานเหมือนกันนะ น้องช่างแต่เปลี่ยนไปเป็นงานที่เกี่ยวกับต้นไม้อะไรแทนนะครับ คือเขาก็จะขุดต้นไม้นะครับ ย้ายต้นไม้ล้อมต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูเธอมากินน้ำ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ในส่วนข้างหน้านะครับ ทุกคนที่เอ๊ะทำไมมันสวยๆงงว่าทำไมมันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มันของปลอมนะครับ เนี่ยคือต้นเนี้ยมันยังไม่เป็นลูกก็เลยซื้อของปลอมมาแขวนแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยดูสวยงามเป็นพิเศษนะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ นี่คือเลมอนญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยเหมือนลูกนี้ใกล้หล่นแล้วนะครับ เป็นเลม่อนญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยนะฮะต้นนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ น้องๆเขาก็มานั่งทำงานอยู่ตรงนี้ นี่คือต้นมะกอกที่ได้มาใหม่นะฮะเนี่ยต้นมะกอกที่ได้มาใหม่ มะกอกโอลีฟนะครับ แล้ววันนี้ก็มีนางเอกนะครับ นี่นางเอกไม่ไปโรงเรียน ใช่ไหม <laughs> เอ๊นะครับ ดูละเกะละกะ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เหมือนจะเอาต้นลีลาวดีย้ายต้นลีลาวดีนะครับวันนี้นะฮะย้ายต้นลีลาวดี ไม่รู้พี่สาวจะย้ายไปไหน ก็รอดูนะครับว่าแบบเขาจะย้ายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ นี่ทุกคนนี่ เขาเรียกอะไรอ่ะสับปะรดปะที่เป็นไม้อากาศอ่ะนะครับดูเขาขยายพันธุ์แล้วนะครับเขาแตกหน่อแตกอะไรออกไปเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสับปะรดนะที่มันแบบรากอากาศอ่ะ นะครับเนี่ย ดูสับปะรดสี เขาเริ่มแบบเหมือนแตกหน่อออกนะครับเนี่ยเหมือนเขาจะแตกหน่อออก เจริญเติบโตก็ว่ากันไป นะครับ เนี่ย ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมกุหลาบจิ๋วนะครับทุกคนดูช่อนี้นะฮะ นี่ช่อเดียวนะครับแตกออกมาเป็นแบบหลายๆดอกแบบนั้นนะฮะ กุหลาบจิ๋วนะฮะ นี่ช่อเดียวมีดอกหนึ่งกำลังใกล้จะโรย โรยจริงด้วย เนี่ยนะครับ นี่ก็คือช่อมาลีนะครับช่อมาลีด่าง ก็จะเป็นช่อมาลีด่างนะครับตัวนี้มีกิ่งตอนด้วยนะฮะ นู่นเลยนะฮะ ไม้ด่างพวกอะไรที่ด่างๆเนี่ยเดี๋ยวนะ หายากนะครับแต่บางตัวก็จะมีแบบเยอะมากเลยนะครับ นี่ดอกนี้เหลืองชัชวาลนะครับนี่ที่เป็นดอกสีเหลืองแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหลืองชัชวาลที่ รากมันน่ากลัวน่ากลัวทุกคนเนี่ย นะครับ เช้านี้ท้องฟ้าก็โปร่งๆนะฮะ โปร่งๆแล้วก็ นี่เลยนะครับ ที่น้องเขาทำงานอยู่แถวนี้ เดี๋ยวพาไปดูต้นแถวต้นเลมอนนะครับ โซนนี้ก็คือเป็น เลมอนนะครับอีกโซนหนึ่งนะฮะ คือต้นนี้ก็คือเป็นยูเรกานะครับ ผิวมันจะไม่สวยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะฮะ คือผิวมันจะไม่สวยต้นนะเพราะว่า ดินมันเป็นกรดนะฮะคือปุ๋ยมันเยอะเกินไปนะครับ แต่พวกนี้สวยนะครับได้ที่แล้วนะฮะ นี่เป็นเลมอนญี่ปุ่นนะครับ เนียนๆใสๆแบบนี้นะครับเหมือนผิวคนญี่ปุ่นเลยนะฮะ เนียนใส นะฮะ ดูท้องฟ้าทุกคน เมฆเข้าเลยนะฮะท้องฟ้าแบบสีคลามๆเลยนะฮะทุกคน ที่เห็นเป็นโครงอะไรพวกนี้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่ามันเป็นโครงอะไรก็คือโครงทำให้ ไม้เลื้อยมันเลื้อยขึ้นไปนะฮะทุกคน ทำเป็นโครงให้ไม้เลื้อยมันเลื้อยขึ้นไปบางทีแบบ คือพวกต้นเลมอนอะไรเงี้ยนะฮะให้คนเลื้อยขึ้นไปสูงเลยนะทีเนี้ย ดูกิ่งดูอะไรของเขาให้มันไปสูงเลยนะครับดู <laughs> ตามมาแล้ว ตามมาแล้วทุกคน ตัวอิจฉา เธอคือตัวอิจฉาใช่ไหม ฮะ เนี่ยแล้วก็พา มาดูเลมอนต้นน้อง30นะครับเนี่ยนะฮะ หลายคนอาจจะงงว่าน้อง30เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยครับเขามี30ลูกนะครับ เนี่ยเขามี30ลูก บางต้นก็เน่าไปแล้วก็มีนะครับ ไอ้บางลูกก็เน่าไปแล้วก็มีนะฮะ นี่คือเลมอนคาเวียร์นะครับ แต่คาเวียร์พันธุ์เนี่ยก็คือ เขาจะไม่ แหลมๆยาวๆนะฮะเขาจะเป็นเหมือนลูกมะกอกเลยเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย คาเวียร์พันธุ์เนี่ยนะฮะเหมือนลูกมะกอกเลย เนี่ยนะครับ เหมือนลูกมะกอกเลย เดี๋ยวถ้ามันหล่นนะฮะจะมารีวิวข้างในมันเห็นนะฮะ มารีวิวข้างในว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ปากกากองนี่ก็เจริญได้เจริญดีนะฮะ นี่คืออีกด้านหนึ่งของยูเรก้าคุณดูความดกของเขาทุกคน ต้นนี้มี ประมาณแบบ200ต้นอะทุกคนเอ้ย200ลูกอะทุกคน แล้วแบบ เขาก็โน้มกิ่งโน้มกิ่งโน้มอะไรเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยขยายพันธุ์ได้นะครับ ช่วยให้ต้นแม่ได้รับอาหารอีกทางหนึ่งสารอาหารอีกทางหนึ่งนะครับ นี่คือเลมอนอีกโซนนี้นะครับ อีกด้านนี้นะฮะ แล้วมันก็จึงจะมีอีกโซนนี้นะครับซึ่งเป็นญี่ปุ่นอะไรต่างๆนานา นะครับส่วนอเมริกันฮาวายอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเมื่อกี้พาดู คาเวียร์ทรงกลมใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้พาดูคาเวียร์ทรงเรียวๆนะครับทุกคน ทรงเรียวๆเนี่ยโอ้โหดูเพิ่งสังเกตดูยอดของเขามันแตกยอดออกมาเยอะเลย เนี่ย คาเวียร์ ลูกเรียวๆแบบนี้โอ้โหทุกคนกิโลละ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,200 เลยนะ คาเวียร์นะฮะ เขาเอาไป texture ของเขาข้างในมันจะเป็นเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ทุกคน มันจะเป็นเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ จะเป็นเม็ดประมาณนั้นนะฮะโอ้กินอร่อยนะแตกปรอบๆปรอบๆผมเคยกิน นะฮะ ดอกชบาก็บานรับแดดดีนะฮะวันนี้ แดดดีนะครับทุกคน เนี่ยมะรุมแก้ความดัน แก้ความดันบำรุงความดันอะไรต่างๆนานา ก็มีพันธุ์พืชหลายต้นหลายพันธุ์นะสมุนของ ไม่ว่าเป็นสมุนไพรไทยโดยตรงหรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวของไทยเราอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็สามารถแบบ เป็นยารักษาโรคเป็นสมุนไพรที่สามารถใช้รักษาโรคได้ นะ ก็สังเกตว่าฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยหลายท่านนะเขาก็รู้นะถ้าคนไทยแนะนำเขาเพราะฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่กินยาทุกคน คัน เพราะฝรั่งเขาจะไม่กินยากันนะฮะ เขาจะใช้หลักการของโภชนาบำบัดเอานะฮะ คือฝรั่งเขาจะไม่กินยานะ นี่คือต้น silver นะครับต้น silver เนี่ยคือ ลักษณะใบของเขาเนี่ยก็คือ จะเป็นใบเทาอมเขียวนะฮะมันก็จะเลยออกเป็นแบบ เงินเงินอะไรแบบนี้นะครับออกเป็นขนๆหน่อย นะจะเหมาะสำหรับ สวนที่เป็นสไตล์ยุโรปสไตล์อังกฤษ แนวผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แนวแต่ต้องเลี้ยงเขานะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แตกกิ่งก้านสาขาไปมันก็ไม่สวยนะต้องแต่งกิ่งเรื่อยๆต้นไม้นะฮะ นี่นะทุกคนก็พามาเดินชมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับภายในสวนนะครับ ก็ขอคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ นี่ ลูกครึ่งนะ ผมว่ามันต้องเป็นลูกครึ่งแน่ๆเลยถ้ามันใหญ่แบบนั้น สวัสดีครับ